สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็คลิกมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความโชคดีนะคะ แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆจากคลิปนี้กันทั่วทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะยูก็จะมาบอกสิ่งดีๆนะคะ ข้อดีของการนอนตื่นเช้านั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มีผล ส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไรบ้างเนาะ ก็คือการนอนตื่นเช้าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยมีเวลามากขึ้นในแต่ละวันเนาะ เราจะรู้ว่าทุกคนนั้นเนี่ยมีวิธีมีเวลาเนี่ยเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าทุกคนนั้นก็มีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เวลามากขึ้น ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เขาเรียกนะลงมือทำแล้วก็มีเวลาทำมากขึ้นกว่าคนอื่น มากกว่าคนที่ตื่นสายในช่วงวันหยุดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการที่เรานอนตื่นเช้าเนี่ยยังช่วยให้เรารู้สึก สดชื่นนะคะ แล้วก็กระปรี้กระเป๋าด้วยนะคะทำให้มีเขาเรียกอะไรทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานในการทำงานและก็ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเต็มที่นะคะ อย่างเช่น วัน สมมุติว่าคุณมีวันหยุด ไม่เหมือนคนอื่น อย่างเช่นหยุดวันจันทร์ หยุดวันพุธ หยุดวันศุกร์นะคะ แต่ว่าทำงานเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนในการตื่นเช้าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่รักงานอดิเรกนะคะ การนอนตื่นเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่วิเศษมากๆ และก็จะทำให้วันหยุดของคุณนั้นมีความสุขนะคะ แล้วก็จะทำให้คุณนั้นมีเวลากับงานอดิเรก อย่างเช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ไปเดินช้อปปิ้ง หรือว่าไป หากิจกรรม หรือว่างานอดิเรกต่างๆ เช่นถักโครเชต์ ทำงานฝีมือต่างๆ ทำให้เรามีชีวิต เวลากับวันหยุดมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครนอนตื่นสายเนี่ยก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า อะไรนะ โลเลกับเวลานิดนึงนะคะ ว่าเอ้ยจะทำอะไรก่อนดี อาจจะกินข้าว จะกินกาแฟ จะซักผ้า จะทำงานบ้านอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสับสนเนาะ จะทำให้สมองของเราเนี่ย แล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ยมันรู้สึกจะไม่ค่อยสดใสนะคะ สำหรับการนอนตื่นเช้านั้นนะคะ จะทำให้เรานั้นมีประสิทธิภาพในการ กำหนด ชีวิต กำหนดเวลา และก็ทำให้เรานั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีอาชีพเสริมเนาะ ก็สามารถที่จะใช้เวลาในช่วงที่เราตื่นเช้าเนี่ยมาไลฟ์สด มาทำอะไรที่มันทำให้เรามีมูลค่ามากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานอดิเรก หรือว่าทำงานเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนตื่นเช้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องวางแผนในชีวิตในการนอนตื่นเช้าให้มากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การนอนตื่นเช้านั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ยูที่จะมาบอกให้ทุกคนนั้นพยายามที่จะกระปรี้กระเป๋าให้ตัวเองนั้นกระฉับกระเฉงในช่วงวันหยุด หรือว่าในช่วงวันทุกๆวันก็ได้ค่ะ จะทำให้เรานั้นมีวิธีทำอะไรหลายๆอย่างในต่อ ใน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 ต่อวันเนาะต่อวันทุกคนอาจจะมีหน้าที่การงานต้องเดินทางต้องไปโน่นไปนี่หลายๆอย่าง ถ้าเกิดเราตื่นเช้ามากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีเวลาการวางแผนชีวิตมากขึ้น ขอให้ทุกคนนะคะ ตื่นเช้ากันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็พบสิ่งดีๆในทุกๆเช้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยูก็ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะก็กลับมาพบกันใหม่ในสิ่งดีๆที่ยูจะนำเสนอนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนที่ตื่นเช้าจงมีความสุขสดใส ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆที่ยูจะมอบให้นะคะ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ